นะ
เด็กและสตรีมีครรภ์ได้หมด
มาคงกระพันเจ๊
นะฮะ
มาคงกระพัน ผมไม่ได้แต่ผมช่วยล็อกแขนอย่างเงี้ย
อันนี้เขามี
เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นการลงทุนทดสอบนะอย่าไปลอกเลียนแบบหรือไปทำกันเอง นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งแรงครูแรงอะไรสายวิชาตามจารีตใช่ไหมแต่ว่ามันจะถลอกนิดนึง อย่าเพิ่งไปแหกนะเดี๋ยวมันปีก มาครับ
อาจารย์จะบอกเวลาคุณผู้ชมดูในภาพเนี่ย
ครับ
เหมือนเราแบบ เบาๆ
เล่นๆ
เล่นๆเฮ้ยแต่อาจารย์เขากรีดแรงนะ คือเราคือลงน้ำหนักอ่ะ
ใช่ต้องลดน้ำหนัก
คือลงน้ำหนักเลยอ่ะ
ครับ อยากจะพักเดี๋ยวคูณสองมันจะขึ้นรอย
ดูสิครูขนเลยอ่ะ
มันจะเป็นรอยแมวข่วนรอยเขาเรียกว่ายางบอล นะแต่ว่าผมก่อนที่จะมาลองเนี่ยผมก็ต้องลองตัวเองก่อน
เอ๊ะมีขนหายเป็นช่วงเป็นช่วงๆนะฮะอาจารย์
อันนี้เขาที่แล้วที่สอนเรื่องว่าน
อ๋อนี่เอานี่แผลจริงอ่ะนี่แผลอะไร
ใช่ก็เนี่ยฮะ
คือสอนลูกศิษย์เหรอ
ใช่
ก็คือเราต้องลองเห็นก่อนว่าเฮ้ยมันเข้านะเว้ยลูกศิษย์ไม่เชื่อแล้วค่อยลงของอีกทีนึง
อันนี้เข้าหนังแต่ไม่เข้าเนื้อ ยังไงมันก็ต้องเป็นแค่รอยแมวข่วนอะรอยยางบอลอะ
อ๋อ อืม
มันเป็นไม่ได้ละเฉินปุ๊บไม่มีรอยอะกิ๊บไม่ใช่
ครับครับ
แต่ว่ามันคือไม่เข้าตัว
อื
แต่นี่คือมันอันแรกๆไงมันคมกริบเลย
ม ครับครับ
นะฮะแล้วก็อันนี้เมื่อเช้าลองก่อน
อืม
เพราะว่าหนังผมมันบางอะ
ครับครับ
นะฮะ
เฮ้ยแต่ว่า feeling อย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมให้นึกภาพออก feeling เหมือนเราโดนมีดบาดจริงๆ
ใช่
แต่มันไม่เข้า
มันไม่เข้ามันจะลื่น และเนื้อหนังมันจะตึง
รู้สึกเจ๊เหมือนเจ๊เคยโดนมีดบาดปะรู้สึกปะ
โดนประจำ
รู้สึกเหมือนเราโดนมีดบาดแต่มันไม่เข้าเนาะ
อันในความ
โดนประจำ
เอาแค่ว่าอย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์น้ำหนักประมาณเนี้ย
กระดาษยังโดนเลย
เออ เราแค่วิ่งวิ่งผ่านเกี่ยวกิ่งไม้ก็มาแล้วนะเลือดอ่ะ
ใช่ใช่
เออคือ
ต้องมีเลือดซิปแหละ
น้ำหนักแบบนั้นเลยคุณผู้
แต่ไอ้ขนาดได้
นั่นหมายความว่าถ้ามันไม่เปรี้ยวอ่ะแสดงว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้องเปรี้ยว
แล้วถ้าเกิดผมตัวเองเทสตัวเองไม่ผ่านก็ไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆไปเผินชุบเย็บอาจารย์เมฆเย็บ
อืม
<laughs> ไม่ได้นะ
เอออาจารย์แล้วจอมขมังเวทหรือว่าคนที่มีวิชาเขาเหนียวกว่านี้ไหม
เขาก็ประมาณนี้แต่ว่า อย่างของปู่ชุมเนี่ยที่ผมเรียนเนี่ยในสายของท่านเนี่ยเขาอ้อเนี่ยโอ้โหนั่นเขาก็สารพัดทนเลย
อื
มันจะมีทั้งอันนี้แค่เฉือนนะมีเถือนมีแล่
ม ครับ อ่า
แล้วก็ถึงขนาดเอาปืนยิง
เหรอ
เป็นมหาอุดน่ะ
โอ้มหาอุด
มันมองว่ามันอยู่ในขั้นตอนแต่พวกนี้มันไม่เกินกรรม
ครับ
แล้วมันไม่เที่ยง
อื
อย่าไปทดลองทดสอบเล่น
ม ครับ